สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องOMK KPOP นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของลิซ่ากันกับ New Woman MV มาแล้วในตอนนี้นะครับ New Woman Out Now เพลงที่ 2 ของลิซ่าจาก We Are Loud รอบนี้ตาลิสของเราจับมือกับ Rosalía ร่วม featuring ด้วยกัน แล้วก็ลงไว้เรียบร้อยในช่อง Loud Official ของแท้ต้องมีเครื่องหมายติ๊กถูกเท่านั้น ถ้าเป็นช่องอื่นไม่มีติ๊กถูกคือของปลอมอย่าเข้าไปดูกันนะครับ MV มาแล้วในตอนนี้บอกเลยว่าเป็นแบบใหม่แบบสับที่ลิซ่าเนี่ยไม่เคยทำแนวนี้คอนเซปต์นี้ที่ไหนมาก่อน ครั้งนี้ลิซ่าก็เติบโตขึ้นไปอีกขั้นในเรื่องของการทำเพลง Rockstar เป็นแบบไหน New Woman นั้นแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิง มีกลิ่นอายของความแบบ 90 2000 นะครับ แล้วก็ความเป็นป๊อปที่มากขึ้น และที่สำคัญก็คือแนวเพลงจะมีความสดใสฟังได้เพลินๆ ฟังได้ชิลๆ แต่ MV เนี่ยก็แฝงไปด้วยสัญญาในยะสำคัญต่างๆ มากมายที่ลิซ่าอยากจะสื่อมาเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันอีกที แต่ที่ใน MV สวยเป๊ะแล้วก็ปังมากลิซ่าก็พา Rosalía นะครับถ่าย MV แบบจึ้งๆ เปลี่ยนลุคกันแบบสับๆ มีความยินยาง มีความเธอคนนั้นคือฉันอีกคน เดี๋ยวเป็นลิซ่าเดี๋ยวเป็น Rosalía 1คน 2 จิตวิญญาณอะไรแบบนี้นะครับ ก็เปลี่ยนลุคสับๆ แล้วก็สลับร่างกันไปรัวๆ New Woman ตัวแทนแห่งความมั่นใจลิซ่าก็ปล่อยเพลงใหม่มาแล้วเรียบร้อย เข้าไปรับชม MV เข้าไปฟังเพลงของลิซ่ากันได้เลยนะครับ บอกเลยว่าวิวกำลังมาแรงสุดๆ และกระแสในตอนนี้ดีมากเลย ยอด sub ช่องก็พุ่ง ยอดวิวช่องก็พุ่ง ยอดวิวของ New Woman MV ก็พุ่งมากๆ กระแส Twitter เอ่ยโซเชียลมีเดียเอ่ยคือมีแต่ลิซ่ากับ New Woman เต็มไปหมด อัปเดตยอดวิวในตอนนี้ลงคลิปมาตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนถึงเวลาประมาณ 9 โมงครึ่งที่เราอัดคลิปอยู่ 2 ชั่วโมงนิดๆ ยอดวิวปาไป 2 ล้านกว่าแล้วนะครับ พร้อมกับติดอันดับที่ 2 เพลงมาแรง YouTube ประเทศไทย ตามไปดูกันได้เลยนะครับ แล้วมารอดูกันดีกว่าว่า 24 ชั่วโมงแรกของลิซ่ากับ New Woman นั้นจะไปสุดที่เท่าไหร่กับยอดวิวของ MV เพลงนี้ และอีกอย่างที่เราจะมาอัปเดตกันคือพี่จีซูนะครับ ก็มา support น้องสาวคนเล็กของวงเรียบร้อย ด้วยการลงสตอรี่พร้อมกับแปะลิงก์เอาไว้ให้แฟนๆเนี่ยตามเข้าไปคลิกลิงก์แล้วก็ไปดู MV ของลิซ่ากันได้แบบง่ายๆ รอบนี้พี่จีซูไม่โดนสกัดกั้นทำได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับ ก่อนหน้านี้ Rockstar เนี่ยทำยากมากกว่าจะได้คือจนต้องมาถามลิงก์ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ทำไมถึงแปะลิงก์ไม่ได้โดนอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย อยากจะโปรโมทให้กับลิซ่าเพราะว่าชอบ Rockstar มากๆ รอบนี้พี่จีซูก็คือตื่นมาพร้อมๆกับเราแล้วก็มารอดู MV ฟังเพลงใหม่ของลิซ่าช่วยโปรโมทลงสตอรี่แปะลิงก์ไปเลย1ได้ตั้งแต่ครั้งแรก ใครเป็นแฟนคลับพี่จีซูนะครับก็ตามไปในสตอรี่พี่จีแล้วก็กดลิงก์ตามมาดู MV ของลิซ่ากันได้เลย ใครได้ดู MV แล้วฟังเพลงแล้วเป็นยังไงกันบ้างกับ New Woman ของ Lisa featuring Rosalía ชอบกันไหมเต็ม 10 ให้เท่าไหร่กันคอมเมนต์มานะครับ และกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วย สวัสดีครับ